วันนี้ผมจะมาทำ ต้มแซ่บตีนวัวนะครับพอดีได้ตีนวัวมาจากตลาดไทยโลละ30ก่อนอื่นเรามาเผาตีนวัวนะฮะเพราะว่ามันมีขนติดอยู่เผาจนไหม้นะและเน้นที่เล็บมันนะครับ เล็บนี่เผาจนมันเริ่มร่อนนะเพราะว่าเล็บมันจะค่อนข้างเอาออกยากนะฮะเผาจนดำเลยครับประมาณนี้ฮะ แล้วมาทำความสะอาดอีกทีฮะ ขูดๆสิ่งสกปรกออกให้หมดนะครับจนมันขาว ส่วนตรงเล็บมันก็ ใช้ค้อนหรือมีดเล่มใหญ่นะทุบออกนะฮะ นี่ครับ มาดูเครื่องปรุงครับจะมีผักชีนะครับ ตะไคร้ครับ หอมแดง ข่าแก่ครับใบมะกรูด พริกขี้หนู แล้วก็พริกแห้งครับ หั่นหอมแดงใบมะกรูดนะฮะฉีก ตามด้วยข่าแก่ฮะ แล้วก็ตะไคร้ ซอยๆครับ ใส่ทุกอย่างไปเลยครับ ไปคั่วในไฟฮะในกระทะ พอให้มันหอมและเหลืองนะฮะมี ไหม้เล็กๆน้อยๆนะฮะ จะได้ประมาณนี้นะครับ ตั้งน้ำครับ ใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกที่เราคั่วไปตามด้วยผักชีครับ พอเดือด เริ่มเดือดนะฮะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครับ ซอสปรุงรสครับ ตามด้วย รสดีครับ เพิ่มความหอมด้วย ใบเตยฮะ แล้วก็ตามด้วย ตีนวัวครับ นี่ครับระหว่างที่ต้มรอเปื่อยก็ ขยันเปิดช้อนฟองก่อนนะฮะเพราะว่าช้อนฟองแล้วก็ในส่วนของมันของตีนวัวนะฮะน้ำซุปจะได้ออกมาใสด้วยนะฮะ ทำให้น่ากินนะครับ ขยันเปิดบ่อยๆ ต้มค่อนข้างนานนะผมต้มน่าจะ6 ชั่วโมงกว่าๆนะฮะ แล้วก็น่าจะประมาณ6 ชั่วโมงครึ่งนะฮะ มันมาคอยกลับมาด้วยนะฮะแล้วดูว่าน้ำแห้งไม่แห้งเลยนะครับ ถ้าน้ำแห้งแล้วมันยังไม่เปื่อยนะฮะนี่เปื่อยนิดๆอ่ะ ก็เติมน้ำเพิ่มน้ำไปนะฮะแล้วก็ ช้อนมันออกครับ เวลาตักเสิร์ฟเนี่ยมันได้ออกมาน้ำ น่าทานนะฮะ เนี่ยครับผมเปื่อยแล้วมาตั้งต่อในครัวฮะปรุงรสชาติกัน ผมใช้น้ำซุปในนี้นะฮะ ใส่ ต้นหอมผักชี ผักชีไทย ผักชีฝรั่งลงไปก่อนนะฮะ ตามด้วยน้ำซุปครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ ยังไงผมฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ใส่น้ำซุปลงไป ปรุงรสชาติก็เหมือนต้มแซ่บทั่วๆไปฮะ แล้วแต่เราต้องการรสชาติแบบไหน พอได้น้ำตามต้องการครับ ก็ ผมจะ ใช้เป็น มะนาว3ช้อนโต๊ะนะฮะ3ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ มะนาวจะมากกว่าน้ำปลานิดหนึ่ง เพราะว่า ในน้ำซุปมันจะเค็มอยู่เล็กน้อยเลยนะฮะ คลิปนี้ผมว่าผมใช้เวลาประมาณ2วันนะครับ ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาผมใช้2ช้อนโต๊ะครึ่งนะฮะ ใส่ชูรสเล็กน้อยครับ ตามภาษาอาหารอีสานครับ ตามด้วยพริกฮะ แล้วแต่เราชอบนะครับ เผ็ดมากหรือเผ็ดน้อย ผสมให้เข้ากันนะฮะ ข้าวคั่วครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆ ชิมรสชาติก่อนนะฮะ ว่าเราชอบรสชาติแบบไหน ตามด้วยพระเอกเหรอครับ ตีนวัวครับ เนี่ยค่อนข้างเปื่อยฮะ ผมจะ แหวกให้ดูครับ นี่ครับ พวกนี้มันจะมีเอ็นอยู่ภายในตีนด้วยนะฮะเนี่ย บอกได้คำเดียวครับ แซ่บครับ แซ่บมาก ผมกินแล้วด้วย เพราะว่าก่อนลง นี่ครับ ราดด้วย น้ำต้มแซ่บ โอเค ขอบคุณนะครับที่ ดูยันจบนะครับ